เขาเสียใจในระดับไหนครับ ไอด้าพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
คนที่คอมเมนต์อ่ะบางทีอาจจะไม่ได้รู้ลึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราอยู่กับใครอะไรเงี้ยคือหนูอยู่กับรถถังตลอดหนูจะมองเห็นทุกเขาว่าจะเป็นการกินหนูว่าเตือนเขาทุกครั้งเวลาจะกินของไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่บางคนเห็นว่าหนูอ่ะ เป็นเด็กแล้วก็หาว่าหนูแบบพารถถังเสียพารถถังนู่นนี่นั่นก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าแบบมันมัน
ไอด้าพอจะเผยให้กับทางสื่อมวลชนทราบได้ไหมว่าค่าตัวไฟรถถังราวๆประมาณเท่าไหร่ที่ที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่น
อ่ามากกว่า
ทำอะไรอ่ะ
พร้อมนะ
เธอไปยิงกันดูดิ นะคุง
ขึ้นหมดขึ้น โอเคครับน้องไอด้าครับ
ค่ะ
แหมก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรถถังจูเนียร์ฮะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคคราวนี้คือสามีเขาจะมีโปรแกรมต่อย
ค่ะ
อีกประมาณสองสัปดาห์ที่ญี่ปุ่นในฐานะที่เรียกว่าคนใกล้ชิดการเตรียมตัวของรถถังเป็นไงบ้างครับไฟนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้โหถือว่าพิเศษกว่าทุกๆไฟท์ที่ผ่านมาเพราะว่าเราใกล้ชิดเนาะเราก็จะรู้ดีที่สุดว่าเขาทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟท์นี้ถือว่าเขาเตรียมตัวแล้วก็มีวินัยในการซ้อมมากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนบ้าซ้อมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ในไฟนี้พูดถึงนะฮะเขาจะต่อยกับทาเครุ
ค่ะ
เอ่อดูเหมือนว่าเขาจะมีมาความมุ่งมั่นอะไรอย่างอะไรบางอย่างอาจจะ
ค่ะ
เกี่ยวกับลูกที่จะเกิดขึ้นมา
อ๋อใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าลูกชายเนาะกำลังจะกำเนิดเพราะว่าแบบเหมือนเขาก็อยากทำเพื่อสิ่งนี้ด้วยแล้วก็สิ่งที่เขารักแต่ว่าเขาก็เหมือนมีความกระหายในการแบบว่ากลับมาครั้งนี้เพื่อที่พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในเรื่องในไฟต์ก่อนๆเนี่ยมันจะมีดราม่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักเรื่องการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เหมือนครั้งนี้เหมือนมีเขามีไฟอีกครั้งที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นค่ะใช่
อย่างในเรื่องของการคุมน้ำหนักครับเห็นว่าไฟต์นี้ค่อนข้างเข้มมากแม้กระทั่งตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันก็
<laughs> ใช่
ไปไปวิ่งระหว่างตอนไปเที่ยว
ใช่ค่ะก็คือช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงแบบรัดวิกแล้วก็คือแบบว่าเหมือนเราได้พักผ่อนเป็นวันพักพอดีแล้วก็เออชวนกันไปพักผ่อนเนาะไปพักอะไรอย่างเงี้ยเขาตื่นมาจุดๆตื่นเช้ามาไปวิ่งนะหนูก็แล้วเขาแอบเตรียมชุดน้ำหนักไปด้วย <laughs> หนูก็แบบฮะเธอเตรียมชุดน้ำหนักไปด้วยเหรอก็คือไปวิ่งคุมน้ำหนักของเขาหนูก็เลยตกใจว่าอุ้ยทำไมเธอแบบดูขยันจังเลยแบบพิเศษกว่าปกติ <laughs> อ๋อ เขาอยากกินเยอะๆเขาก็เลยวิ่งเพื่อใช่
เอ่อในฐานะเป็นสามีภรรยานะฮะ
ค่ะ
ตัวรถถังเองได้มีมีพูดอะไรกับไอด้าไหมครับว่าเขาอยากให้ลูกที่เกิดมาจดจำเขาเป็นพ่อในแบบไหนครับ
ก็ก็มีพูดบ้างก็คือแบบว่าอยากให้ลูกแบบว่าเกิดมาแล้วก็แข็งแรงแต่เรื่องชกมวยเนี่ยหนูว่าขัดกับเขาอยู่
ครับ อืม อืม
<laughs> ใช่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารถถังเป็นนักมวยที่แบบโหดมากแต่ว่าพอลูกออกมาเขาไม่ค่อยอยากให้ลูกเขาเป็นนักมวยเขากลัวกลัวลูกเขาเจ็บแต่หนูอ่ะด้วยความที่หนูก็เคยเป็นนักมวยหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลูกเป็น
อืม
เกิดมาแล้วเอออย่างน้อยได้เป็นมวยตอนเด็กๆก็ยังดีให้เหมือนพ่อเขาไม่ต้องเหมือนขนาดนั้นก็ได้แต่ขอให้ได้เป็นมวยอะไรอย่างเงี้ยใช
อืม อื่ ม
ค่ะ
ถึงตอนนี้แล้วตัวไอด้ายังกังวลอะไรในตัวรถถังไหมครับ
ตอนนี้หนูไม่มีอะไรกังวลเนื่องเนื่องจากอ่าการพักผ่อนของเขาก็คืออยากให้เขานอนหลับสบายให้อิ่มกินให้หลับอะไรอย่างเงี้ยเออกินให้อิ่มนอนให้หลับ <laughs> ดูใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่มีอะไรน่าห่วงเลยเรื่องน้ำหนักเรื่องการซ้อมเขามีคนดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไอด้าคุณเป็นนักมวยมาก่อน
ใช่ค่ะ
คุณน่าจะเคยเห็นเห็นทาเครุชกกันนะ
เคยค่ะเคย
ในความรู้สึกคุณทาเครุ
โอ้โห
มีอะไรที่ที่น่าที่น่าจับตาครับ
แต่โอ้โหในเรื่องของอาวุธเขาหมัดเขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะหมัดหมัดเขาก็ดีแล้วก็ในเรื่องของ อาวุธเขาที่แบบเป็น back kick ที่ที่แบบไวมากบางทีรถถังอาจจะเดินบุกเข้าไปแล้วเขาจะตวัดมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้ได้เลยในในเหตุการณ์ข้างหน้าเราก็เลยบอกรถถังตลอดว่าแบบเออระวังลูกนี้ด้วยนะแล้วก็เราก็ซ้อมเต็มตัวไปให้ดีใช่
หากสมมติผ่านไฟต์นี้ไม่ได้ครับรถถังได้มีการคุยไหมว่าตั้งเป้าจะกลับไปชิงมวยไทยคืนใหม่อีกครั้ง
มีค่ะก็
มีการคุยกันยังไงบ้างครับ
ก็ก็คุยกันก็บอกว่าอ่าถ้าไฟนี้เราเราพิสูจน์ตัวเองได้แล้วเนี่ยว่าเราชนะเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะกู้เข็มขัดคืนมาอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ชิงหรือว่าได้ชิงกับใครใช่
ระหว่างเรากับรถถังเคยแบบคุยคุยกันไหมว่า
ค่ะ
จุดสูงสุดของเขาเนี่ยคืออะไร
โอ้โห <laughs> คุยก็คุยนะคะแต่ว่าก็มีแต่รู้สึกตอนเนี้ยของเขารู้สึกว่าเขาเหมือนอยากจะเป็นเอาแชมป์กลับมาให้ได้
อืม
เพราะว่าเหมือนพอที่เขาเสียไปเนี่ยเขาเสียใจมากเสียใจมากจากไฟที่แล้วที่ที่เขาเสียเข็มขัดไปเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากที่จะเอากลับมา แค่นั้นเลย
เขาเสียใจในระดับไหนครับ ไอด้าพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
อันนี้ไม่เคยพูดออกสื่อเลยนะคะคือเขาแอบร้องไห้กับหนูใช่ก่อนก่อนที่จะขึ้นชกด้วยก่อนที่จะวันชกก็มาแอบร้องไห้ด้วยกันบอกว่าเออขอโทษนะที่รักษาเข็มขัดเส้นนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็พูดกันด้วยกันสองคนแอบแอบทุกคนเลยก็คือไปคุยกันในห้องน้ำ <laughs> ใช่ไปนั่งคุยกัน ใช่ค่ะ
แล้วได้ปลอบใจกันยังไงหรือว่าคุยยังไงให้เขากลับมามีแรงฮึดในครั้งนี้อีกครั้ง
ก็อ่าบอกเขาค่ะคือเราเราเป็นคนอยู่กับเขาตลอดเราก็จะเห็นทุกการกระทำของเขาไม่ว่าเขาจะลดน้ำหนักจะวิ่งจะเหนื่อยจะอดกินอะไรเงี้ยก็บอกเขาตลอดว่าโอเคตอนนี้เราเต็มที่แล้วถ้ามันไม่ได้ยังไงก็มันสุดวิสัยเราก็จะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆไม่ว่าเธอจะเจอดราม่าหนักหน่วงแค่ไหนเราก็จะสู้ไปด้วยกัน นะก็เราก็ผ่านมาได้
อย่างดราม่าที่ถาโถมมาเป็นไงครับไอด้า
โอ้โห ดูแทบอยากจะแบบใส่ปี๊บคลุมหัววิ่งหนีไปเลยใช่เพราะว่ามันมันก็มีอ่าดราม่าหลายๆคอมเมนต์เนาะก็แบบบางทีพานมาหาหนูบ้าง
อืม
พานไม่ใช่พานเดี๋ยวคือด่ามาเจาะจงถึงหนูก็มีใช่หาว่าหนูแบบพารถถังเสียนั่นนี่นู่นซึ่งมันก็โหบางทีหนูก็ไปพูดต่อโต้ไม่ได้เนาะเราก็เรายอมรับตามที่เขาแบบพูดมาเราก็ทำได้แค่แค่ว่าเรารู้ตัวเราดีที่สุดว่าเราทำอะไรอย่างนั้นนะคะใช่
อืม อืม แล้วถ้าเกิดมีโอกาสจะอธิบายชี้แจงผ่านสื่อเป็นไงครับ
ก็ก็อยากจะบอกนะคะทุกคนคนที่คอมเมนต์อ่ะบางทีอาจจะไม่ได้รู้ลึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราอยู่กับใครอะไรเงี้ยคือหนูอยู่กับรถถังตลอดหนูจะมองเห็นทุกเขาไม่ว่าจะเป็นการกินหนูว่าเตือนเขาทุกครั้งเวลาจะกินของไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่บางคนเห็นว่าหนูอ่ะ เป็นเด็กแล้วก็หาว่าหนูแบบพารถถังเสียพารถถังนู่นนี่นั่นก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าแบบมันมันมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเราก็เป็นภรรยาเนาะเราใครจะดึงสามีตัวเองลง อย่างนั้นมันมันไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าหนูก็อยากให้เขาได้ดีในสิ่งที่เขาทำใช่ค่ะ
ไอ้ถ้าเออเดี๋ยวก่อน
ก็ ตอนนี้ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ มีวิธีในการรับมือกับคอมเมนต์พวกนั้นยังไงครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถังเองแล้วก็ไอด้า
ค่ะผ่านจุดนั้นมาแล้วก็เอาจริงๆหนูตัวตัวส่วนตัวหนูก็ยังไม่ชินกับพวกคอมเมนต์อะไรแบบนี้ใช่หนูยังแบบ ยังมีแบบเอาแอบมาพูดแล้วก็แอบมาร้องบ้างเป็นบางครั้งก็จะแบบพูดกับรถถังตลอดแต่รถถังเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเข้มแข็งก็คือเธอไม่ต้องไปสนใจนะก็คือจะอยู่ข้างๆเราแบบว่าเออเพราะหนูอะส่วนตัวหนูไม่เคยโดนดราม่าอะไรที่แบบมาเจาะจงขนาดนี้แต่รถถังเขาเคยโดนมาแล้วเขาก็จะแบบ คอยพูดกับเราว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะก็จะให้เราแบบ ปล่อยผ่านค่ะ
ไอ้ถ้าพอจะเผยให้กับทางสื่อมวลชนทราบได้ไหมว่าค่าตัวไฟรถถังราวๆประมาณเท่าไหร่ที่ที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่น
โอ้โห อ่ามากกว่าสิบล้านค่ะ
อืม
ใช่ มากกว่า <laughs> ว่าบางคนบอกว่าตีไปยี่สิบสามสิบคือมันไม่ใช่บางทีข่าวมั่วบางทีคนเอาแต่ว่าอันนี้คือมากกว่าสิบล้านก็ อาจจะถึงสิบห้าล้าน
อืม
ใช่
ก็จะมี option เช่นโบนัสโบนัสต่างๆเพิ่มมาอีก
ใช่ถ้าโบนัสก็จะเพิ่มอีกทีหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม <laughs> ไฟนี้ได้ขอให้ได้ค่ะ
เรียกว่าเป็นโบนัสถ้าเกิดได้เป็นโบนัสสองเด้งให้กับ
<laughs> ใช่
รถถังจูเนียร์ด้วย
ใช่ให้จูเนียร์ด้วย
นิดนึงครับรถถังครับไอ้ไอ้ครับผมขอโทษผมขอโทษอย่างในไฟต์นี้จริงๆแล้วเออหลายๆคนก็พูดถึงนะ
<laughs> ค่ะ
ว่าน่าจะมีการเป็นการชิงเฉพาะกาลอะไรสักอย่างของคิกบ็อกซิ่ง
อ๋อใช่ค่ะหนูหนูก็มีแว่วๆมาค่ะเพราะรถถังก็คุยกับหนูว่าแบบเหมือนเหมือนจะมีให้แบบชิงเฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่ง
อืม
ซึ่งส่วนตัวหนูก็บอกเออก็รอค่ะว่าถ้าถ้าได้ชิงเฉพาะกาลก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันว่ารถถังก็เตรียมตัวมาดีทุกไฟต์ก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็ชิงได้
ก็ต่อยกันห้ายกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะต่อยไฟต์นี้ก็เป็น super fight ด้วยห้ายกอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสได้ชิงก็ก็อยากให้ชิงค่ะ
อืม แล้วคู่ต่อสู้ก็คือทาเครุด้วย
ใช่ค่ะสนุก
มันก็เหมาะเนาะ
หนูว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ในเรื่องของสภาพอากาศไอด้านี้ไปไปด้วยไหมที่ญี่ปุ่น
ไปค่ะ
อากาศก็ค่อนข้างเย็นเลยตอนนี้
เย็นค่ะแล้วก็แบบมีโอกาสได้พอชกเสร็จก็อาจจะพาเขาไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออปกตินี่ในนะคนใกล้ชิดนะ
ค่ะ
รถถังก็ชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
อุ้ย <laughs> หลายอย่างเลยค่ะชอบกินใช่ชอบกินหลายอย่างถ้าเป็นของหวานก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตถ้าเป็นอาหารก็จะกินพวกแกงใต้อะไรอย่างเงี้ย
อะไร คุณทำเป็นไหม
หนูอ่ะส่วนตัวหนูทำไม่เป็น <laughs> เขาจะชอบให้แม่เขาหรือว่าพี่สาวเขาทำให้
อ๋อทำจากที่ใต้ส่งมาให้
ใช่เพราะว่าใช่ไม่ไม่อ่าแม่เขาจะอยู่ที่นนทบุรีค่ะบางทีเขาใช่เวลารถถังชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ยก็เขาก็จะแบบมาอยู่ที่บ้านหนูแบบอาทิตย์สุดท้ายที่รถถังก่อนจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็แบบจะมาทำกับข้าวให้รถถัง ใช่
แล้วแล้วกับตัวคุณเนี่ยที่เขาชอบเลยฝีมืออะฝีมือการทำอาหารเขาชอบเมนูไหน
โอ้ ถ้าพี่ด่าเขาเขาจะบอกเขาไม่ชอบอะไรเลยเขาบอกว่าหนูทอดไข่เจียวยังไม่เลยอะไรเงี้ยเขาเวลาหนูจะทำอย่างเงี้ยเขาชอบห้ามไม่ค่อยอยากให้หนูทำ แต่ส่วนตัวหนูก็หนูก็อยากทำให้เขาแต่เขาแบบเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่กับกับการกับสิ่งที่หนูทำ
อืม
<laughs> ในแบบใช่
โอเคได้ครับฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอชมรอเชียร์รถถัง
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี รถถังแล้วก็รอดูรถถังในไฟนี้นะคะ ฝากชมความมันได้เลยค่ะวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นอ่าส่งแรงบันดาลใจส่งแรงเชียร์กันเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งด่ากันนะก็ คอมเมนต์กันเข้ามาแบบว่าสนุกสนานอย่าเพิ่งแบบแซะอะไรกันก็นะคะประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะน้องไอด้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไอด้า
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ